สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากจะพาพี่น้องไปชมรูปปั้นดินน้ำมันด้วยกันนะครับ ซึ่งดินน้ำมันเราก็รู้แค่ว่าดินน้ำมันก็ปั้นเป็นรูปนู่นรูปนั่นได้นะ แต่ว่าคือบางครั้งเด็กๆก็ทั้งจริงจังแล้วก็ไม่ได้จริงจังด้วย แต่วันนี้ได้เห็นเขามาตั้งโชว์ที่ Terminal 21 โคราชนะครับทำแบบจริงจังเลยนะครับเด็กๆแต่ละคนนี้เป็นงานฝีมือของเด็กๆนะครับ แต่ละคนนะครับอยู่ในระดับวัยของประถมศึกษานะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเด็กที่รักในการปั้นรูปภาพดินน้ำมัน เกี่ยวกับกำลังสื่อถึงวัฒนธรรม แล้วก็กำลังสื่อถึง ชีวิตนะจิตเขาเรียกว่าการดำเนินชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเห็นรูปปั้นนี้ก็รู้สึกเป็นสิ่งที่น่าสนใจดีนะสำหรับใครที่มีลูกมีหลานนะที่จะพาไปดูนะครับ แล้วก็ไม่เพียงแค่พาไปดูเท่านั้นก็จะมีทีมงานเขาเรียกว่าอะไรเจ้าหน้าที่พาเด็กๆปั้นรูปภาพเหล่านี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมีคนหลายคนนะครับมีเด็กๆมากมายที่ไปทำร่วมกับเจ้าหน้าที่นะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็พา น้องๆเหล่านี้ปั้นอยากปั้นอะไรก็ปั้นเลยเขาก็ให้ความอิสระที่จะปั้นเลยนะให้เด็กแสดงเขาเรียกว่าทักษะและความคิดของตัวเองนะครับ ซึ่งคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับ <coughs> ผู้ปกครองหลายๆท่านนะครับ ที่มีลูกหลานที่รักในการวาดรูประบายสีปั้นรูปภาพเหล่านี้บางครั้งเราจะรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นประโยชน์ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะสำหรับพ่อแม่ที่ให้ความสำคัญกับลูกๆนะเพราะว่ากำลังฝึกทักษะของเด็กๆกำลังฝึกการจินตนาการของเด็กๆนะที่เด็กๆจริงๆบางครั้งเด็กๆเนี่ยเรา มองเห็นแค่ว่าเด็กๆทำอะไรไม่ได้มากหรอกแต่จริงๆเนี่ยเด็กๆทำอะไรมากกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำนะครับแต่พวกเขาอาจจะไม่มีกำลังเหมือนกับผู้ใหญ่ แต่พวกเขามีความคิดของตัวเองที่พวกเขาอยากจะทำเนี่ยนะถ้าเขาได้ทำแบบจริงๆจังๆถ้าเกิดเราให้พวกเขาทำในสิ่งที่พวกเขารักเนี่ยพวกเขาก็จะทำได้ดีในระดับหนึ่งในส่วนที่พวกเขาทำอย่างเงี้ยนะครับโดยเฉพาะแบบรูปปั้นดินน้ำมันแบบนี้ที่เราเห็นถึงเด็กๆทำเนี่ยนะครับซึ่งเป็นภาพที่ดูแล้วโอ้มันเป็นเกินความสามารถผู้ใหญ่บางคนยังทำอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับนี่ก็ต้องบอกงี้ต้องชมเชยเด็กๆนั้น ที่ทำลักษณะออกมาแบบนี้นะครับแล้วกำลังสื่อถึงอย่างที่บอกนะกำลังสื่อถึงวัฒนธรรมความเป็นอยู่ด้วยนะมีทั้งการเกษตรมีทั้งตกปลาวาดภาพ ทำอะไรเขาเรียกว่า ทำนาทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีหมดเลยเด็กๆสื่อ ชีวิตประจำวันของตัวเองและครอบครัวออกมาได้ดีเลยนะครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับก็คิดว่า <coughs> ถ้าผู้ปกครองมีเวลานะก็สามารถพาลูกพาหลานไปดูได้ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ชมต่อไปนะยังมียาวมากนะครับก็ฝากชมต่อไปด้วยนะถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับฝากชมต่อด้วยนะครับ
เสียที ที่ฉันเอง ที่เฝ้า รัก